นี่คือศิลปินอีกหนึ่งคน ที่เป็นเด็กน้อยบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ที่พ่อเห็นมาตั้งแต่วันแรกและไปรับที่บ้าน จากเทือกเขาภูพาน มาสมัครหลังเวทีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เป็นน้องใหม่ไต่ดาวที่ผมประกาศรับสมัคร มาสมัครกับพ่อ ม่อซ้ออยู่ในเนาะ หลังเวที
ใช่ครับ
อ่า ปัจจุบัน มีบ้านหลังใหม่งามๆมีเงินเก็บหลายบาทผมมือให้มานะเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณครับ
เขามาถึงวันนี้ได้อย่างไร ผมอยากจะเปรียบว่ามานะเพชรบ้านแพง มายืนอยู่ ตรงที่แสงสว่าง ถ้าไปยืนอยู่ที่อื่นมีคนติดตามหลักพันหลักหมื่น หรือว่าเกินหลักแสน แต่มานะโชคดีมายืนอยู่บนเวทีหรือมายืนอยู่คำว่าแสง ยืนอยู่กับแสงที่มีคนติดตามสองล้านห้าแสนกว่าคนทำให้มีมานะมีวันนี้ครับ นี่คือองค์ประกอบส่วนหนึ่ง หน้าตาดีไหม มานะก็ไม่ไม่ได้หล่อมากไม่ได้สวยมากอุ้ยไม่ได้หล่อมาก เสียงดีไหมก็ไม่ได้เสียงดีมากมาย ฉะนั้นคือ นะครับมายืนอยู่ตรงนี้นี่คนได้เห็นหลาย แล้วได้โชว์ความสามารถ จากวันนั้นมานะ ทำอาชีพอะไรหรือมีอาชีพอะไรในตอนนั้นก่อนมาสมัครกับพ่อ
ก่อนที่จะมานะครับก็ไป เป็นทำงานคอสตูมนะครับ หลายๆด้านนะครับ ล้างถ้วยล้างจานก็ไปหมดนะครับ มีงานอะไร มีงานอย่างที่เพิ่นบอกให้ซอยก็ไปเบิดนะครับ เพราะว่า ตามที่เราอยู่หมู่บ้านเราเนาะ อยู่แถวอีสานก็บ่ค่อยมีงานหยังนะครับจักสิไปทางใดนะครับ เพราะว่าก็ บ้านอยู่เทิงภูครับ ครอบครัวก็บ่ได้ มีฐานะปานใดนะครับ อยากได้หยังก็หาเอาเฮ็ดเอานะครับ เสื้อผ้าแพงๆเราก็บ่เคยได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆก็บ่ได้ใส่ ถ้าจะได้ใส่ก็ คนอื่นใส่เสร็จเราจั่งได้ใส่นะครับ เป็นแรงผลักดัน
ความเมืองความ
สิ่งที่ผม
บรรยากาศ
บ่เคย ที่ยากที่สุดนะครับ คือกลัวความจน ทำไมต้องต้องกลัว บางคนอาจจะบอกนะครับว่าเงินบ่สำคัญ ไม่ใช่ครับ ทุกวันนี้ เงินก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็ เป็นถ้าบ่เป็นหมอลำนี่ก็จะสิไปเป็นหยังแล้ว เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดนะครับ ครอบครัวไม่ไม่ได้เป็นหมอลำนะครับ ก็ ดิ้นรนเอาด้วยตัวของเจ้าของ อยากได้หยังนะครับก็หาเอาเฮ็ดเอา นะครับ มื้อหนึ่ง ก็เห็นพ่อโจนะครับ เปิดรับสมัครแล้วก็ไปเล่นใกล้ๆ ก็เลย เหมารถไป ออดิชั่นกับพ่อโจนะครับ มื้อนั้นก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังขอแค่ได้ได้ออก YouTube เพราะว่าคนเบิ่งหลายน้องมานะก็เบิ่งตอนนั้นนะครับ เอออย่างบ่ได้บ่ได้ไปก็อาจจะมีงานเข้ามาอยู่มั้งคิดส่ำนี้นะครับ
ให้ได้ออกโซเชียล
แม่นครับให้ได้ออกโซเชียลนะครับก็ได้ออก โอ้ยออกนี่แบบ แถวไทบ้านนี่เนาะโอ้ยตื่นเต้นนำนะครับ ตื่นเต้นนำดีใจแล้วก็ได้พ่อก็เลยทักหาทักหาก็ได้รู้ประวัติเออน้องมานะนี่เป็นอยู่กับปู่กับย่าแล้วก็กับพ่อนะครับพ่อแม่แยกทางกันนะครับพ่อแม่แยกทางกันแต่น้อย อาจจะความอบอุ่นอาจจะบ่ได้คือหมู่แต่ว่าปู่กับย่าก็มอบให้เต็มที่แล้วก็ได้เข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่นมากๆ อันนี้คือความในใจนี่บ่เคยเว้าทางใดนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอบอุ่นที่พ่อโจเอามาอยู่นำแล้วก็พี่ๆแม่ๆอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมอบความฮักความนี้ให้กับผมคือแม่ๆ เอฟ ซี ของผมมอบคำว่าแม่ฮักพ่อฮักให้นะครับ ขอจักสิขอบคุณหยังมันขอบคุณบ่ออกแล้วมันสิให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจนะครับน้องอิงพ่อนนท์นะครับ ที่ไปฮับมื้อนั้นและอีกหลายๆคนที่บ่ได้พูดชื่อนี่แปลว่าบ่บ่แม่นว่าบ่สำคัญเดะต้องขอขอบคุณหลายๆท่านทีมคุณครูที่อยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็ที่ลืมบ่ได้เลยก็คือครูไก่ครูไก่นี่คือดูแลผมมาตั้งแต่แรกๆมาสามมื้อแรกโอ้ชีวิตต้องรู้แน่ๆเลยสามมื้อแรกอยากให้กลับบ้านเลยครับ เพราะว่าหมอลำลำบากอีหลีลำบากจริงๆมื้อแรกเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าเราเจอหยังแหน่มื้อหนึ่งศิลปินหมอลำต้องเจอหยังแหน่นั่นล่ะครับก็คือก็เลยต้องเข้มแข็ง เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ผมมักและผมก็เต็มที่กับซุมื้อผมก็จะเฮ็ดหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดจะไม่สัญญาว่าจะทำให้ดี แต่ผมจะทำให้เห็นกันละกันครับ
จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้พ่อจำได้ว่าหนูเคยไปทำงาน
บางดัก
ไปทำความสะอาดยังก็ลูกเขาจ้างไป
แม่นครับ
ได้วันละกี่บาทนะก่อนที่จะมาอยู่กับพ่อ
อ่าไปบางมื้อก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบางมื้อก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นซื่อๆนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนครอบครัวจะจะเผาถ่านขายอืมน้องมานะไปไปเก็บถ่านใส่กระสอบนี่บอกกับเจ้าของว่า จะบ่กลับมาทำงานนี้จะบ่กลับมาลำบากแบบนี้ ก่อนที่จะออกจากบ้านไม่ได้บอกอะไรกับใคร แต่ว่าบอกกับเจ้าของว่า จะบ่หยุดส่ำนี้แล้วก็จะบ่กลับไปเป็นคือเก่า แม่นครับ
มีรายได้ แล้วแต่เพิ่นสิจ้าง
แม่นครับ
มื้อเพิ่นจ้างก็ร้อยห้าสิบสองร้อยลางมื้อไปร้านหมูกระทะบ่
แม่นครับ
อ่าก็คือหมูกระทะก็คือไปล้าง
ไปล้างถ้วยล้างจานเก็บซุอย่างเฮ็ดซุอย่าง ทำความสะอาด ม พนักงานเพิ่นขาดหม้องใดผมก็ต้องไปทำหม้องนั้น เฮ็ดแทนหรือว่าเฮ็ด เฮ็ดเสริมที่จะได้รายได้เพิ่มขึ้น อืม ครับ
แล้วมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหมอลำโซเชียลในยุคที่โซเชียลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีพเนื่องจากมานะมายืนอยู่บนเวทีบนเวทีที่มีคนติดตามนะครับหรือนะครับเวทีที่มีแสงสองล้านกว่าคนติดตามทำให้คนเห็นหลายน้องมานะก็ได้โชว์ผลงานและก็ได้ประพฤติวางตัวอย่างดีเยี่ยมผู้ฝึกผ้ายังกระเฮ็ด
ครับ
ไม่เลือกงานไม่เกี่ยงงานจนมาถึงทุกวันนี้หนูมีอะไรบ้างครับ
ทุกวันนี้นะครับ มาแรกๆ ปีแรกนะครับ ผมก็มีรถนะครับ แล้วก็ถม ถมที่ทำกำแพง แล้วก็ทำบ้านในตอนนี้นะครับ ทำบ้านก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทำบ้านแล้วก็ให้ชีวิตเนาะของครอบครัวน่ะ การเป็นอยู่ของผมมันดีขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณพ่อโจนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทิ้งที่พูดต้องพูดถึงตลอดนะครับ ที่ลืมบ่ได้ สาวน้อยทำอะไรให้กับน้องมานะก็ทำทุกอย่างครับ เฮ็ดให้มีให้ได้ เด็กน้อยผู้หนึ่งครับ ทุกคนมีความฝัน แต่ว่าทำยังไงเราจะไปถึงความฝัน ทุกคนเฮาฝันสูงได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องทำให้มันได้ บ่แม่นโอ้ฝันสูงแล้วบ่ได้ดอก อันนี้คือเฮาก็บ่ได้อยู่แล้ว เพราะก่อนที่เราจะให้คนอื่นให้โอกาสเรา แต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อน เราต้องทำให้ได้ ผมก็เชื่อแค่นี้ อาจจะได้ซ่าแน่แต่ก็สิได้ ผมก็เชื่อมั่นในตัวเจ้าของส่ำนี้ล่ะครับ แล้วก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่ที่สุดครับ
ปรบมือให้มานะเพชรบ้านแพงครับนี่คือศิลปิน